นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ควรจะต้องได้รับอภิสิทธิ์หรือว่าสิทธิพิเศษดีกว่าคนอื่น มักจะเอาเปรียบหรือว่าใช้ประโยชน์จากคนอื่น เพื่อให้เขาได้ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าด้วยนะคะ ลักษณะของโรคหลงตัวเองนะคะ เวลาที่เขาไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยต้องการได้รับอภิสิทธิ์ เช่นไปไหนถ้าให้เขาต้องไปนั่งรอนานๆ ต้องลำบากแบบนี้มันก็จะเริ่มไปกระทบกระเทือนจิตใจเขา แล้วเขาอาจจะรู้สึกโกรธได้ รู้สึกว่าเรียกร้องให้เขาต้องได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้นได้ ต้องการได้รับการชื่นชมเนาะ ได้รับการยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำได้ดี หรือหลายๆครั้งเนี่ยจะทำให้คนอื่นน่ะรู้สึกผิดได้ แทนที่ตัวเองจะผิดเนี่ยกลายเป็นเปลี่ยนพลิกให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดผิดปกติไปซะอีก ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกละอายใจ เขาจะไม่ค่อยนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นเท่าไหร่ค่ะ สาเหตุที่ทำให้คนป่วยเป็นโรคหลงตัวเองเนี่ยนะคะ อาจจะมาจากการเลี้ยงดูนะคะ หรือว่าสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเนี่ยให้ความสำคัญกับคุณค่าตัวเองคือ self-esteem ให้คุณค่ากับมันมากๆ แต่เรายึดกับมันมากๆด้วย เราก็จะแขวนอันนี้ไว้กับความสำคัญตัวเอง การประสบความสำเร็จ หรือการได้รับคำชื่นชมจากคนอื่น ก็จะทำให้คนโตขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นบุคลิกภาพที่ผิดปกติได้ โลกของโซเชียลนี่จริงมีความที่ทำให้เรามีลักษณะของ narcissism เพิ่มขึ้นได้เนาะ หลายๆครั้งพอเราไม่ได้พบปะกันโดยตรงหรือเรารู้จักกันห่างๆ บางช่วงหรือบางครั้งหรือบางสถานการณ์เนี่ยคุณค่าของเราไปแขวนอยู่กับเรื่องความสำคัญ เรื่องความสำเร็จ เรื่องการยอมรับจากคนอื่นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ลืมที่จะเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง อันนี้ก็ให้เราเช็คตัวเองด้วยนะคะ จริงๆจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเนี่ยเขาจะต้องมีความผิดปกติที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตส่งผลกระทบกับการทำงาน การมีความสัมพันธ์เนาะที่จะมั่นคงยาวนานแบบนี้นะคะ เราก็จะบอกว่าเออเนี่ยอันเนี้ยมีมีความผิดปกติเป็นโรคแล้วคำว่าเป็นโรคเนี่ยเป็นอาการที่รุนแรง แล้วจำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยให้รอบด้าน จริงๆอยากให้ใช้คำว่า narcissism มากกว่า เป็นสไตล์เป็นบุคลิกที่มักจะมีแนวโน้มแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ว่าผิดปกติเป็นขาวกับดำศูนย์กับร้อยเนี่ยบางคนก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้ในบริบทบางบริบทได้เช่นว่าบางคนที่เขาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญอาจจะได้รับการปฏิบัติจากสังคมหรือรอบข้างแบบมีอภิสิทธิ์พอทำไปนานๆอาจจะคุ้นชินก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีลักษณะของ narcissism ได้ความเป็น narcissism ถ้ามากเนี่ยก็มักจะเป็นในกับหลายๆบริบทไม่ว่าจะเป็นการทำงานชีวิตส่วนตัวหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าข้อดีของเขาคือมีเสน่ห์นะคะแล้วก็มีออร่าบางอย่างแล้วมีความมั่นใจคนกลุ่มนี้มักจะมีความประสบความสำเร็จในหลายๆครั้งได้เพราะว่าคนก็มักจะให้ความสำคัญแต่ว่ามันก็จะมีลักษณะด้านลบของเขาเนาะที่บางทีเขาใช้ประโยชน์จากคนอื่นหรือเขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นจะทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยรู้สึกว่าขัดความเข้าใจหรือบางทีเหยียบขึ้นไปได้ใช้ใช้ประโยชน์อย่างเดียวแบบนี้นะคะโดยที่ไม่เห็นใจกัน ถ้าเราเป็นคนในครอบครัวของคนที่เป็น narcissistic ที่มากเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ตัวคนเดียวคู่ชีวิตอาจจะไม่เข้าใจเราเราไม่ได้สำคัญหลายๆครั้งเนี่ยพออยู่ไปนานๆเขาจะทำให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ดีพอสงสัยตัวเองไม่สามารถที่จะมั่นใจตัวเองได้แบบนี้ค่ะ คนเราทุกคนเนี่ยค่ะต้องการความรู้สึกที่เราจะต้องภูมิใจตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญคู่ควรกับสิ่งดีๆ อันนี้เป็นอันที่เรียกว่ามัน healthy เนาะค่ะมันสุขภาพดีแบบ self-esteem เนี่ยเราสามารถยอมรับได้ว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้สำคัญที่สุด เราก็ทำผิดได้ หรือเราก็อาจจะไม่ได้ต้องได้อภิสิทธิ์อยู่ตลอดเวลา การที่เราจะอยู่ร่วมกับคนที่เป็น narcissism เนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยู่ด้วยความหวังว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไปในอนาคต ถ้าเราเป็นคนรอบข้างคนที่เป็นเรื่องของ narcissism เนี่ย การที่เราไปมองว่าสิ่งนี้เป็นโรคมันเหมือนกับเรา ให้ช่องว่าเขาไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาเป็นโรค เรากลับไปทำให้อภิสิทธิ์เขามากขึ้น แบบนี้มันจะทำให้พฤติกรรมตรงนี้ยังอยู่ เราสามารถที่จะรับรู้เข้าใจแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำตาม หรือว่าเสียสละตัวเองได้ขนาดนั้นเนาะก็เป็นการที่เราจะต้องกลับมาดูแลความกลัวของเราด้วย ว่าเราจะสามารถอยู่ยังไง บางคนที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกผิด รู้สึกต้องรับผิดชอบเนี่ยให้เรากลับมาตั้งหลักดีๆนะคะ แล้วเราสามารถยกประเด็นนี้ขึ้นมาคุยกัน โดยที่ไม่ต้องเผชิญหน้าหรือโต้เถียงกันได้ ถ้ามีคนที่ทำให้เรารู้สึกผิดเนี่ยเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเอ้ยมันดูเหมือนกับตอนนี้เขากำลังทำให้เรารู้สึกผิดนะ แต่เรารู้แหละว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราอยากทำยังไงเราอยากให้มันแก้ปัญหายังไงเนี่ยเราสามารถพูดคุยกับเขาได้ อันนี้ก็เป็นการที่เราจะปรับตัวอยู่กับคนกลุ่มนี้เพื่อให้เขาก็ปรับตัวเข้าหาเราได้ด้วยค่ะ
ลักษณะที่ท่านได้กล่าวมานั้นเป็นชุดของพฤติกรรมและรูปแบบการคิดที่ซับซ้อนและเป็นพิษ toxic อย่างมากซึ่งทางจิตวิทยาสามารถเชื่อมโยงกับแนวคิดหลายประการได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความผิดปกติทางบุคลิกภาพ Personality Disorder กลุ่มหนึ่ง แนวคิดหลักทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้อง พฤติกรรมเหล่านี้มีลักษณะที่เด่นชัดซึ่งเข้าข่ายกับความผิดปกติทางบุคลิกภาพใน กลุ่ม B Cluster B Personality Disorder โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดปกติทางบุคลิกภาพหลงตัวเอง Narcissistic Personality Disorder เอ็น พี ดี หรืออาจมีลักษณะที่ซ้อนทับกับความผิดปกติอื่น ๆ ในกลุ่มเดียวกัน เช่นบุคลิกภาพต่อต้านสังคม Antisocial Personality Disorder เอ เอส พี ดี หนึ่ง ความผิดปกติทางบุคลิกภาพหลงตัวเอง Narcissistic Personality Disorder เอ็น พี ดี ลักษณะหลายอย่างที่ท่านกล่าวมา ตรงกับอาการของ เอ็น พี ดี อย่างมากโดยเฉพาะ ชอบอิจฉาริษยาผู้อื่น Envy คนที่มีภาวะหลงตัวเองมักจะอิจฉาผู้อื่น หรือเชื่อว่าคนอื่นอิจฉาตน โยนความผิดให้คนอื่น ไม่ยอมรับผิด Blame shifting lack of accountability มีความเปราะบางต่อการถูกวิจารณ์ ทำให้ต้องปกป้องตนเองโดยการกล่าวโทษผู้อื่น จ้องจะเอาชนะผู้อื่นโดยไม่สนวิธีการ exploitative manipulative เพื่อให้ตนเองดูเหนือกว่าและได้รับสิ่งที่ต้องการ ชอบโกหก สร้างภาพว่าถูกรังแก deception victimhood เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ของตนเอง หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และเรียกร้องความสนใจ หวังผลประโยชน์จากการเสแสร้งว่าตนเป็นเหยื่อ exploitation ใช้การเป็นเหยื่อ เพื่อบงการผู้อื่นหรือได้รับความเห็นใจ ผลประโยชน์ สอง พฤติกรรมเป็นพิษ toxic behavior และการบงการ manipulation โดยรวมแล้วลักษณะเหล่านี้ถือเป็นพฤติกรรมเป็นพิษ toxic ที่สร้างความเสียหายให้กับคนรอบข้าง และมีการใช้กลวิธีทางจิตวิทยาที่เรียกว่า gaslighting หรือการบงการทางอารมณ์ emotional manipulation ซึ่งรวมถึง การนินทาว่าร้าย ทำลายชื่อเสียงของผู้อื่นเพื่อทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้นหรือเพื่อแย่งชิงอำนาจ การโกหก ปฏิเสธความจริง gaslighting ทำให้เหยื่อสับสนและสงสัยในความรู้สึก ความจำของตนเอง D A R V O Deny Attack Reverse Victim and Offender การปฏิเสธ Deny ว่าไม่ได้ทำ การโจมตี Attack เหยื่อหรือผู้จับผิด และการสลับบทบาท Reverse ให้ตนเองกลายเป็นเหยื่อและเหยื่อกลายเป็นผู้กระทำผิด ซึ่งตรงกับลักษณะ ชอบสร้างภาพว่าถูกรังแกถูกใส่ร้าย อย่างชัดเจน ข้อควรจำ การจะระบุว่าบุคคลใดมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพนั้น ต้องได้รับการวินิจฉัยจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเท่านั้น การใช้คำว่า toxic people คนเป็นพิษ จึงเป็นคำที่ใช้เรียกโดยทั่วไปสำหรับผู้ที่มีชุดพฤติกรรมทำลายความสัมพันธ์เช่นนี้ได้ ต้นเหตุของลักษณะนิสัยที่ซับซ้อนและเป็นพิษเหล่านี้ มักจะไม่ได้มาจากสาเหตุเดียวแต่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างหลายปัจจัย ซึ่งทางจิตวิทยาเชื่อว่าเป็นผลรวมของปัจจัยทางชีวภาพพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ในวัยเด็ก ปัจจัยหลักที่เป็นต้นเหตุ สาเหตุหลักที่นำไปสู่ภาวะบุคลิกภาพผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดปกติทางบุคลิกภาพหลงตัวเอง เอ็น พี ดี ซึ่งมีลักษณะที่ตรงกับที่ท่านกล่าวมามากที่สุด มีดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยทางพันธุกรรมและชีวภาพ Genetic and Biological Factor พันธุกรรม มีหลักฐานชี้ว่าบุคคลที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติ Personality Disorder จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับลักษณะทางอารมณ์และบุคลิกภาพที่สืบทอดมา โครงสร้างสมอง อาจมีความผิดปกติในการทำงานของสมองบางส่วนที่ควบคุมอารมณ์ ความเห็นอกเห็นใจ Empathy และการควบคุมแรงกระต้นเหตุของลักษณะนิสัยที่ซับซ้อนและเป็นพิษเหล่านี้ มักจะไม่ได้มาจากสาเหตุเดียวแต่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างหลายปัจจัย ซึ่งทางจิตวิทยาเชื่อว่าเป็นผลรวมของปัจจัยทางชีวภาพพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ในวัยเด็ก ปัจจัยหลักที่เป็นต้นเหตุ สาเหตุหลักที่นำไปสู่ภาวะบุคลิกภาพผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดปกติทางบุคลิกภาพหลงตัวเอง NPD ซึ่งมีลักษณะที่ตรงกับที่ท่านกล่าวมามากที่สุด มีดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยทางพันธุกรรมและชีวภาพ Genetic and Biological Factor พันธุกรรม มีหลักฐานชี้ว่าบุคคลที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติ Personality Disorder จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับลักษณะทางอารมณ์และบุคลิกภาพที่สืบทอดมา โครงสร้างสมอง อาจมีความผิดปกติในการทำงานของสมองบางส่วนที่ควบคุมอารมณ์ ความเห็นอกเห็นใจ Empathy และการควบคุมแรงกระตุ้น สอง ปัจจัยด้านการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมในวัยเด็ก Childhood Environment and Upbringing ประสบการณ์ในวัยเด็กถูกมองว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อการพัฒนาบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัยเหล่านี้มักเกิดจากความเปราะบางของความภาคภูมิใจในตนเอง Fragile Self-Esteem ซึ่งถูกสร้างขึ้นอย่างบิดเบี้ยวในช่วงพัฒนาการ ตู้นอ สอง ปัจจัยด้านการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมในวัยเด็ก Childhood Environment and Upbringing ประสบการณ์ในวัยเด็กถูกมองว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อการพัฒนาบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัยเหล่านี้มักเกิดจากความเปราะบางของความภาคภูมิใจในตนเอง Fragile Self-Esteem ซึ่งถูกสร้างขึ้นอย่างบิดเบี้ยวในช่วงพัฒนาการ